เฮ้ยชาลิฟมีตังค์จ่ายค่าเทอมยังไง
ยังไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ได้
ชาลิฟค่าเทอมเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นห้าไหม
หมื่นห้าเหรอโอ้แพงนะ
อ่าหมื่นห้าเลย
เอ้ยเดี๋ยวเรามาหาตังค์จ่ายค่าเทอมมัน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราไปปั่นสล็อตไหม
ปันสล็อตเลยเหรอโอเคได้
ง่ายนิดเดียวเอง แค่กดกดกดเฉยๆอ่ะมันก็ได้แล้ว นี่ดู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 
อย่างเงี้ย ยังไงยังไง
นี่เลยกดในนี่เลย
กดอันนี้เลย
ใช่ใช่ โอ้โหได้หมื่นแปดว่ะ
โอ้ย หมื่นแปด
ได้ตังค์จ่ายค่าเทอมแล้วทีนี้
เฮ้ยพวกมึงมีเงินจ่ายค่าเทอมยังวะ
ตอนนั้นหายพอดีเลยมานั่งนี่มานี่มานี่
ยังไม่มีเลยว่ะ
มานี่เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
เครียดดิ อะไรวะ
ค่าเทอมมึงเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ค่าเทอมมึงเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นเลยเหรอ
อ่ะ
โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวสิบนาทีได้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
นี่กำลังกำลังหาเงินอยู่
อะไร
ดูดูดู
เกมอะไรวะ
เฮ้ยมันเป็นเกมปกตินี่แหละ
ฮะ
อย่าไปคิดมากนะเล่นเล่นไปเถอะ
ติ
ได้ปกติปกติ ดูดู แค่เล่นปกติเอง แป๊บเดียวก็ได้แล้วสิบนาทีก็ได้แล้วสองหมื่นอ่ะ
ได้เงินเหรอ
ได้เงินเลย
โอ้
ต่อมึงเล่นสิบนาทีมึงก็เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมได้เลยอ่ะ
อยู่อยู่ อยู่อยู่เฉยๆได้เงินเหรอวะ
ได้ได้แค่กดเฉยๆเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวรอรอให้ได้เงินก่อน
เล่นเล่นไงวะเล่นไงวะ ได้ เล่นไงวะ
โอ้โหเนี่ยเนี่ย
แถวนั้นแหละ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อืม
แล้วก็สมัครสมาชิกปกตินะแล้วก็
ใช่เหรอ อ๋อ
เพิ่มตังค์เข้าไปก็เล่นได้เลยแป๊บเดียวสิบนาทีก็ได้แล้วสองหมื่นนะ
ได้ อ๋อได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ใช่
เอ้ย เงินได้เลยวะ เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะกดสล็อต
เฮ้ย เฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยอย่ากลัวอย่ากลัว
โดนโดนโดนสาวหลอกสามหมื่นเลยว่ะ
สาวไหนอ่ะตั้งสามหมื่นเลย
ฮะ
สาวไหน
สาวถ้ำ
สาวถ้ำ
เอาไม่ใช่สาวดูนะ
แล้วนี่ <laughs> แล้วนี่จะเอาไงต่อ
ฮะ
เอาไงต่อ
เดี๋ยวเอาเอาคืนเอาคืนเดี๋ยวหาเดี๋ยวใช่เดี๋ยวไปเติมเติมตังค์ต่อ
เอาคืน เติมตังค์ต่อกดต่อ
อ่ามีมีเงินไหมขอยืมหน่อย
จะเอาเหรอ
อ่า
ต้องให้ไหม
ฮะ
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่เหรอ
ได้
มีมีดอกเบี้ยไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ่า
ขอสักหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ใช่
เยอะไปห้าพันวะ
ห้าพัน
อ่า
โอเคโอเคโอเคสแกน
สแกนสแกน เข้ายัง
เฮ้ยเอาเอาใจมาเอาใจมาเดี๋ยวคืน
เอาเข้าแล้วนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ห้ามบินนะห้ามบินนะ
ปอปอปอ ไม่มาเลยวะ เออมาหน่อยนึง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ไม่ได้เลยวะ
ลองไงดีอ่ะ ไงเพื่อนเฮ้ยน่าเศร้าอะไรวะชีวิตนี้อ่ะ ทำไมเป็นไร
ไม่ครับพี่ คือ
มีอะไรอ่ะ
เสียผมไม่มีเงินไปจ่ายเสีย
ไม่มีเงินเหรอ
ไม่มี
นายนายเสียไปเท่าไหร่
นะ
นายเสียไปเท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นห้า แล้วทำไมถึงเสีย
โดนแดกครับผมโดนแดก
มันแดกเหรอ
ว่าจะไปเอาคืนอ่ะ
เอาคืนทำไมไม่มีทางหรอกเนี่ยกูมีทางอยู่ไหม เอาไป แต่สนใจไง นะ ระวังตัวด้วย
ครับเสีย
ว่าไงหนุ่ม
คือวันนี้ผมจะมาปรึกษาเรื่องเงิน นี่เพื่อนแนะนำช่องทางให้ เสียบัตรไหมคนนี้ครับ
เอาไปดิ เฮ้ยน้องเอาเก้าอี้ให้มันนั่งดิ
ลุกหน่อย เนี่ยแม่นี่
เองจะกู้เงินเอาไปทำอะไรวะ
ผมป่วย
ไม่เองอยู่โรงพยาบาลไหน
อยู่โรงพยาบาลยะลา
เองจะกู้เท่าไหร่
แสนนึง
ดอกเบี้ยแพงนะเองไหวไหม ร้อยละยี่
ร้อย ผมมีที่ดิน ที่ดินของแม่ผมมี
อ่าเดี๋ยวเองเอาโฉนดที่ดินมา เนาะ เอาเงินให้มันดิ
จ่ายเป็นเช็คนะเพื่อน
เช็คอ่ะ
เดี๋ยวไปสแกนเงินก็ขึ้นแล้ว นายไปยื่นธนาคารเดี๋ยว ธนาคารเอาเงินให้
เอาไปได้ละ เนาะไปเปิดประตูให้มันดิ
ขอบคุณมากครับเสีย
เฮ้ยเนาะไม่เป็นไร ไปไป
ถ้านายไม่คืนนายโดนนี่นะ ไอ้เสีย
ว่าไง
ไอ้คนที่มายืมตังค์เราอ่ะที่บอกว่าแม่ป่วยมันคืนตังค์ยังนะ
ยังวะ
ยังเหรอ ไอ้เมื่อคืนมันไปเล่นพนันกับพวกผมอ่ะ
แล้วมัน
เสียหมดมันเสียหมดเลยมันเทหมดหน้าตักอ่ะ
แล้วมันบอกไปให้แม่มัน
ออกมาไปเล่นพนันหมดเลยเมื่อคืนแสน
ไปเว้ยบุกบ้านด้วยไป
อยู่บ้านเลยเหรอ
ไปเว้ย
ไปเว้ยเสียเรามีปืนเว้ยกลัวอะไร เสียถ้าเจอมันเดี๋ยวผมยิงให้ขาขาดเลยครับ
ไปเว้ยหามันเว้ย
นั่งมาดิเฮ้ย ว่าไงทำไมไม่จ่ายวะ
เสียยา
ทำไมไม่จ่ายอะ
เสีย
ลุกลุกได้ขาขานั้นไม่ตายหรอกไป
ไปขึ้นเลย
เว้ย เสียพาไปเลยเสียแต่มันไม่กล้าโดดหรอกผมยิงแค่นั้นปั้งออก
เฮ้ยทำอะไรวะ
เป็นไงบ้างน้อง
ยังไงบ้างไอ้ ไงอะ ทีหลังต้องจ่ายเว้ย ไม่จ่ายก็จะเป็นแบบเนี้ย เออขอทานไปมั้งไง ทานไปมั้งไง โอ้ไม่ไหวเลย
มือโดนอะไรมา
อุบัติเหตุครับ
ขอบคุณครับ ขอให้รวยๆเฮงๆครับ